หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรม9ประโยค 11 สังขารุเปกขาญาณ วิปัสสนาอันดับต่อไปซึ่งจะต้องเกิดขึ้นแก่โยคีบุคคลผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน หลังจากที่ได้ผ่านญาณที่10มาแล้ว ก็คือวิปัสสนาญาณขั้นสูง มีชื่อว่า สังขารุเปกขาญาณ เท่ากับ ญาณที่วางเฉยในสังขารรูปนาม เมื่อผู้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานตั้งสติกำหนดรูปนามอยู่อย่างไม่ย่อท้อติดต่อกันไป และได้เห็นรูปนามแสดงฤทธิเดชออกมาต่างๆนานา เป็นไปตามอำนาจพระไตรลักษณ์ ซึ่งล้วนแต่มีฤทธิ์ที่ร้ายๆไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าปรารถนาทั้งนั้น อันเป็นลักษณะการแห่งปฏิสังขาญาณที่กล่าวมาแล้ว ต่อจากนั้น เมื่อพยายามตั้งสติกำหนดในบทพระกรรมฐานต่อไป ก็ย่อมที่จะเกิดความรู้ความเห็นอย่างแจ้งชัดแก่ใจด้วยภาวนามยปัญญา ว่า อันรูปนามนี้ไม่มีอะไรที่จะยึดถือเอาเป็นสาระที่พึ่งได้ ไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสาร มีแต่สิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจ คือมีแต่ทุกขภัยและโทษทั้งสิ้น เมื่อเห็นชัดแจ้งด้วยปัญญาดังนี้แล้ว ย่อมละความยินดีพอใจในรูปนามนั้นเสีย ก็อาการที่ละความยินดีพอใจในรูปนามนี้ ถ้าจะกล่าวอีกทีก็คือ ความวางเฉยในรูปนามนั่นเอง ในกรณีนี้ถ้าจะเปรียบก็มีอุปมาเหมือนกับว่า บุรุษผู้หนึ่งซึ่งมีภรรยารูปสวยโสภา เขามีความรักใคร่พอใจในภรรยานั่นเป็นล้นพ้น อุตส่าห์ปรนเปรอให้ภรรยาได้รับความสุขยิ่งกว่าตนเองด้วยใจหลงไหล ไม่อาจที่จะพลัดพรากอยู่ห่างจากนางรูปสวยที่เป็นภรรยาแม้แต่เพียงครู่เดียว ครั้นเห็นภรรยาที่รักแห่งตนยืนก็ดีนั่งก็ดี พูดก็ดีหัวเราะก็ดีกับชายอื่นเป็นบางครั้งบางคราว ย่อมร้อนรุ่มกลุ้มอุราแทบจะเป็นบ้าตายไปด้วยความหึงหวง เต็มไปด้วยความหงุดหงิดขุ่นเคือง ได้เสวยโทมนัสความขัดใจมีประมาณยิ่ง ครั้นอยู่ด้วยกันมานาน นานมาเกิดตาสว่างเห็นความชั่วช้าของนางที่เป็นภรรยานั้น ซึ่งมีมากมายหลายอย่างหลายประการ ให้รู้สึกเกลียดชังเป็นยิ่งนัก เลยต้องการที่จะสลัดทิ้งไป จึงทำการหย่าขาดจากภรรยาชั่วช้า ไม่ถือเอาภรรยานั้นว่าเป็นภรรยาของตน จำเดิมแต่นั้นมา แม้จะได้เห็นภรรยาชั่วช้าทำอะไรกับใครก็ตาม เขาย่อมไม่โกรธไม่หึงหวง ไม่ถึงความโทมนัสขัดใจ เป็นผู้วางเฉยเสียได้ อุปมานี้ฉันใด ผู้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานก็ย่อมเป็นฉันนั้น คือในกาลก่อน ตนมีความยินดีพอใจรักใคร่ในสังขารรูปนามยิ่งนัก เฝ้าฟูมฟักเอาอกเอาใจโดยประการต่างๆ แต่บัดนี้เกิดมีปัญญาจักษุสว่าง มองเห็นทุกขโทษในรูปนาม ต้องการจะสลัดทิ้งไป จึงตั้งใจตั้งสติกำหนดรูปนามด้วยปฏิสังขาญาณแล้ว ไม่เห็นสิ่งที่ควรจะยึดถือเอาว่าเป็นเราและของเรา แม้แต่สักนิดหนึ่ง จึงละความยินดียินร้ายกลายเป็นผู้วางเฉยในรูปนาม เหมือนเช่นบุรุษวางเฉยต่อภรรยาเก่าในตอนหลัง ดังอุปมาที่ยกมาแล้วนั้น สภาวะญาณอย่างนี้แล เรียกว่าเริ่มก้าวเข้าสู่สังขารุเปกขาญาณ ครั้นผู้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานได้บรรลุถึงสังขารุเปกขาญาณ ก็ย่อมจะเกิดอัศจรรย์ขึ้นทันใด นั่นคือจะเกิดความรู้สึกสบาย สงบสบายขึ้นทันที ทุกขเวทนาที่กำลังได้รับอยู่ในเขตแห่งปฏิสังขาญาณ ก็จะอันตรธานเคลื่อนคลายหายไปหมดสิ้น การกำหนดรูปนามคล่องแคล่วยิ่งขึ้น กำหนดได้นานๆ จิตใจสงบเงียบ รวมความว่า สภาวะญาณก้าวขึ้นไปสู่เหตุการณ์ที่ดี และจะดีกว่าญาณที่แล้วๆมาทั้งหมด จนเจ้าตัวผู้ตั้งสติกำหนดอยู่ ก็ให้รู้สึกประหลาดมหัศจรรย์ใจเป็นนักหนา เมื่อผู้บำเพ็ญวิปัสสนาพยายามต่อไป ซึ่งความจริงนั้นไซในตอนนี้ แม้จะไม่มีผู้ชี้ชวนให้พยายามก็ไม่เป็นไร เพราะโยคีบุคคลผู้ปฏิบัติเกิดความสงบอกสงบใจ ใครที่จะบำเพ็ญวิปัสสนาต่อไปอย่างไม่ลดละอยู่แล้ว เพราะมีใจผ่องแผ้วและมีสมาธิญาณอันสูงยิ่งนัก ต่อจากนั้น เมื่ออินทรีย์ได้ส่วนสมดุลกันเป็นอันดี สังขารุเปกขาญาณนี้ก็จักทวีความแก่กล้ายิ่งขึ้นโดยลำดับ จนในที่สุดก็จักสำแดงสภาวะแห่งญาณนี้ออกมาอย่างครบบริบูรณ์6ประการ คือ 1. ไม่มีความยินดียินร้าย กำหนดรูปนามได้ง่ายที่สุด กำหนดได้สม่ำเสมอเรียบร้อย กำหนดได้อย่างสบาย ปราศจากอุปสรรคความขัดข้องทั้งปวง 2. ดีใจก็ไม่มี เสียใจก็ไม่มี มีแต่ตั้งสติกำหนดเฉยอยู่อย่างนั้น 3. วางเฉยอยู่ได้ในสังขารรูปนามทั้งปวง ความวางเฉยในกรณีนี้ต้องเข้าใจว่าเป็นความวางเฉยหรืออุเบกขาขั้นเอกอุ ซึ่งผู้ที่ไม่ได้บรรลุถึงญาณนี้จักทราบไม่ได้โดยอนุมาน 4. รูปนามอันเป็นมูลกรรมฐานถึงภาวะที่ละเอียดประณีตกว่าแต่ก่อน ทำให้ผู้บำเพ็ญกำหนดอยู่ได้นานๆ ความรู้สึกในตอนนี้ ไม่อยากไปไหนไม่อยากพบใคร ไม่คิดไม่นึกอะไรทั้งสิ้น เพราะความฟุ้งซ่านไม่มี นิวรณ์ธรรมทั้งหลายก็สงบไม่มีมารบกวน 5. ยิ่งตั้งสติกำหนดไป สังขารรูปนามทั้งหลายอันเป็นอารมณ์แห่งวิปัสสนาก็ยิ่งสุขุมประณีตเข้าทุกที คือถึงสภาวะที่ละเอียดเป็นอย่างยิ่ง เห็นไม่ค่อยชัด แต่ว่าสามารถกำหนดได้อย่างสบาย ในด้านจิตใจก็ให้รู้สึกว่ามีความสงบเป็นที่สุด 6. ถึงภาวะที่เรียกว่า มีธรรมเป็นอำนาจเต็ม คือมีจิตใจแคบเข้ามา ความคิดฟุ้งซ่านน้อยที่สุดแทบจะกล่าวว่าไม่มีเลยก็ว่าได้ ในขณะที่กำหนดอยู่นั้นแม้อารมณ์ภายในกล่าวคือมูลกรรมฐานก็แคบเข้ามา เพียงแต่กำหนดกรรมฐานบทต้นเท่านั้น จิตใจก็พลันสงบเสียแล้วไม่ต้องกำหนดบทกรรมฐานอื่นๆที่ยืดยาว ในกรณีนี้ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับยางที่ยืดไปแล้วกลับสั้นเข้ามาฉะนั้น สภาวะญาณตอนนี้รู้สึกว่าจะอธิบายให้เข้าใจได้ยากสักหน่อย เพราะเป็นสภาวะญาณเบื้องสูงซึ่งท่านที่ไม่ได้ผ่านการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานมา ย่อมยากที่จะทำความเข้าใจให้ถูกต้องถ่องแท้ได้ จะอย่างไรก็ดี ขอให้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่า เมื่อท่านผู้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานได้บรรลุถึงสังขารุเปกขาญาณอันประกอบด้วยองค์คุณทั้ง6ประการดังกล่าวมานี้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ที่สุดแล้ว ก็ย่อมไม่แคล้วที่จะมีความเป็นไปแตกต่างกันดังนี้ คือบางท่านตั้งอยู่ในสังขารุเปกขาญาณนี้ประมาณ 4-5 วันเท่านั้น สภาวะแห่งวิปัสสนาญาณก็จะเลื่อนสูงขึ้นไป จนกระทั่งถึงวิปัสสนาญาณขั้นสูงสุด อันเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้ได้ไฟวิเศษดวงที่หนึ่ง กล่าวคือพระโสตาปัตติมรรคนี้ เพราะเหตุที่ตนเป็นบุคคลประเภทปฏิบัติสบายและรู้ได้ง่ายเร็วพลัน บางท่านจะตั้งอยู่ในสังขารุเปกขาญาณนี้นับได้หลายวัน หลายเดือน หลายปี โดยมีสภาวะญาณไม่เปลี่ยนแปล คือไม่ขึ้นและไม่ลงก็มี เพราะเหตุที่ตนเป็นบุคคลผู้ขาดวาสนาบารมี ไม่มีวาสนาบารมีที่ควรจะได้บรรลุมรรคผลในชาตินี้ บางท่านสภาวะญาณจะปรากฏมีอาการขึ้นขึ้นลงลง เพราะเหตุที่อินทรีย์ทั้งห้าไม่ถึงความพร้อมเพรียงสม่ำเสมอกัน หรือเป็นเพราะว่าพอบรรลุถึงสังขารุเปกขาญาณนี้แล้ว จิตใจผ่องแผ้วขึ้นสงบขึ้น และตนมีความรู้ในด้านปริยัติศึกษามาก่อน ก็เลยทำให้เข้าใจเอาเองว่า ตนจวนจะได้บรรลุมรรคผลแล้ว ดังนี้ ก็ย่อมเป็นเหตุให้โยคีบุคคลผู้มีกรรมนั้นคอยอยู่จ้องอยู่ โดยอยากจะรู้เป็นนักหนาว่า หน้าตาแห่งพระอริยมรรคพระอริยผลที่จักบังเกิดขึ้นแก่ตนนั้นเป็นอย่างไร เมื่อคอยจดจ้องอยู่เช่นนี้ก็ย่อมเป็นเหตุให้สภาวะแห่งวิปัสสนาญาณตกลงมาขั้นต่ำครั้นทำความเพียรยังอินทรีย์ให้เสมอกันเป็นอันดีแล้ว สภาวะแห่งวิปัสสนาญาณก็จะเลื่อนสูงขึ้นมาถึงขั้นนี้ และทำให้คอยจ้องอยู่อีก สภาวะแห่งวิปัสสนาญาณเลื่อนขึ้นเลื่อนลงกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้เป็นเวลานาน นับได้หลายวันหลายเดือน บางทีนับเป็นปีๆก็มี รวมความว่า สังขารุเปกขาญาณนี้ มีการวางเฉยในรูปนามเป็นลักษณะ เป็นวิปัสสนาญาณอันยิ่งใหญ่ เป็นวิปัสสนาญาณขั้นสุดยอดในการปฏิบัติบำเพ็ญ ถ้ามีอุปสรรคความขัดข้องประการใดประการหนึ่ง เช่น เป็นผู้มีอกุศลกรรมที่ทำไว้ขนาดหนัก ขั้นอนันตริยกรรมก็ดี เป็นพระภิกษุต้องอาบัติหนักที่สุด คือเป็นอาบัติปาราชิกก็ดี หรืออินทรีย์ไม่ถึงพร้อม ไม่ได้ส่วนสมดุลกันก็ดี ก็ไม่สามารถที่จะผ่านสังขารุเปกขาญาณนี้ก้าวขึ้นไปสู่ญาณเบื้องสูงได้ จะอย่างไรก็ดี โยคีบุคคลผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานจนบรรลุถึงญาณนี้ ย่อมมีจิตใจสงบเป็นยิ่งนัก และจักมีโอกาสได้ประสบพบเห็นความประหลาดมหัศจรรย์ ในพระโอวาทานุสาสนีแห่งองค์สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตนเคยเชื่อถือมาบ้างและไม่เคยเชื่อถือมาบ้างเป็นอันมาก ซึ่งจะเป็นเหตุให้ตระหนักแน่แก่ใจตนเองว่า ศาสนธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้ มีความวิเศษทรงไว้ซึ่งคุณค่าควรแก่การปฏิบัติตามเป็นอย่างยิ่ง